สวัสดีครับ พบกับผมเซลอาร์ตนะครับ วันนี้จะมาแนะนำระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS นวัตกรรมกล้องหน้าคู่ 3D เปรียบเสมือนดวงตาอัจฉริยะ คอยตรวจจับเส้นถนน แล้วก็วัตถุสิ่งของด้านหน้าแบบเรียลไทม์นะครับ ซึ่งให้ความชัดเจนมากกว่ากล้องตัวเดียวนะครับ และที่สำคัญมีเรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคันครับ 1. ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go โดยระบบจะตรวจจับและปรับความเร็วของรถให้เท่ากับรถคันหน้า เพื่อรักษาระยะห่างอัตโนมัติ ทุกช่องความเร็วรวมถึงหยุดรถและออกตัวตามรถคันหน้าโดยอัตโนมัติ 2. ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินแบบอัตโนมัติ แจ้งเตือนเมื่อมีวัตถุด้านหน้าในระยะที่อาจก่อให้เกิดการชน และเบรกอัตโนมัติเมื่อผู้ขับขี่ไม่เหยียบเบรก 3. ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนเมื่อรถกำลังวิ่งออกจากเลน ขณะที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ระบบจะส่งเสียงเตือน พร้อมกับมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าจอเรือนไมล์เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่รู้ตัว 4. ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ในกรณีที่ขับรถ ไม่เจอรถคันด้านหน้า ระบบไฟสูงจะขึ้นทำงานทันทีให้อัตโนมัติ แต่เมื่อไหร่มีรถอยู่คันด้านหน้าหรือรถวิ่งสวนทางมา ระบบจะตัดลงไฟต่ำให้อัตโนมัติ 5. ระบบตัดการทำงานเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบจะทำงานต่อเมื่อเราเหยียบคันเร่งผิดพลาด และมีวัตถุสิ่งของอยู่ด้านหน้า ระบบจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ทันที 6. ระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดด้วยตนเอง ผู้ขับขี่สามารถตั้งค่าความเร็วสูงสุดได้ด้วยตนเอง 7. ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา เมื่อผู้ขับขี่มีรถวิ่งเข้ามาทางด้านซ้ายขวา 2 เลน จะมี การเตือนจุดอับสายตาขึ้นมาด้านกระจก 8. ระบบแจ้งเตือนขณะถอย เมื่อมีรถวิ่งผ่านมาด้านหลังในขณะที่ถอย ระบบจะแจ้งเตือนการทำงานทันที 9. ระบบเซ็นเซอร์ช่วยจอดรถยนต์ ช่วยให้การจอด สะดวก ยิ่งขึ้น 10. ระบบเบรกอัตโนมัติหลังการเกิดอุบัติเหตุ เพื่อลดโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน หรือลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน สำหรับระบบ ADAS เป็นนวัตกรรมใหม่ของ Isuzu Magic Eye แคมเปญวันนี้ก็คือผู้ผลิตชิ้นส่วน 30,000 บาท ครอบครัว Isuzu 5,000 บาท และดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุด 1.89% สำหรับวันนี้ผมเซลอาร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ